ไปลักปลาแดกปลามาครับ สิได้กุ้งขึ้นเพิ่นบ่เนาะมื้อนี้ อี อือเขียนๆเลยพี่น้อง โอ้ ตัวดองๆเลยเด้นี่ ตัวดองๆเลยเด้นี่ สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าววิทยาช่องวิทยาพาลองครับพี่น้องครับมื้อนี้บรรยากาศดีดีครับอยู่ริมห้วยครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ได้ของเล่นใหม่มา นี่ นี่ครับ มุงดักกุ้งหรือว่ามุงดักปลาครับมื้อนี้สิบ่าววิทยาสิมาดักกุ้งฝอยครับพี่น้อง สั่งมาครับซื้อสดครับเขาบ่ได้จ่าย <laughs> สำหรับมื้อนี้ ก็ สิเป็นเหยื่อสองรูปแบบครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววิทยาสิ เออเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนเนาะ มื้อนี้สิเป็นเหยื่อปลาร้าครับ แล้วก็อีกเหยื่อหนึงก็สิเป็นเหยื่อห้ำผสมหัวอาหารครับพี่น้องสิมาลองเบิ่งว่า เหยื่อใดนี่ครับเนี่ย มันสิเข้าดีกว่ากันครับ สำหรับมุ้งตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณแปดหูครับพี่น้อง แปดหูนะครับ ประมาณแปดรูครับพี่น้องนี่ ก็สิไปทำการใส่นี่ครับพื้นที่หมายของเราก็ นี่นะครับพี่น้อง ข้างๆริมห้วย มื้อนี้บ่าววิทยาก็สั่งมาอยู่หาหลังเนาะหาหลังหาอันครับหาอัน แล้วก็สิใส่เหยื่อปลาร้านี่สองหลังแล้วก็สิใส่เหยื่อห้ำผสมหัวอาหารนี่สามหลังครับลองเบิ่งว่าสามต่อสองครับพี่น้อง ตัวใดมันสิหมานตัวใดมันสิเขาดีกว่ากันครับไปไปชมกันเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่ก็คือห้ำผสมหัวอาหารปลาดุกครับพี่น้อง นี่ คือเหยื่ออีกตัวหนึ่ง นี่ครับ อ่ะเราก็สิมาห่อใส่แผ่นแยง กับประมาณนี้ครับ ใส่ลงไป แล้วก็ห่อไว้ครับ ได้ประมาณนี้ครับ ครับสำหรับนี่อีกเหยื่อหนึ่งครับ ไปลักปลาแดกปลามาครับ สิได้กุ้งขึ้นเพิ่นบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> นี่พี่น้อง อือ ลักมาหันได้นี่ อ้าย <laughs> นี่ครับเหยื่อสามต่อสองครับ เท่เลยล่ะนี่ เอ้ยตวงคักเลยพี่น้องเลย อืม นี่ อืม อืมปลาแดกนี่ก็ไปลักของป่ามาเลยครับพี่น้อง เออ แล้วก็ทำการห่อครับ อืมมาเนี่ยหางแสดงว่าหอมหอมพี่น้อง ตวงของเขา สิได้กุ้งไปขึ้นเพิ่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่ <laughs> ร้อยบ่แดกเพิ่นมา เอา อี อือเขียนๆเลยพี่น้อง อือ เฮ้ มาก็ได้เนาะ อืม อืม คักบ่ ตึงเป็นหยังเลยพี่น้องเอ้ย เออ อืม ปลาแดกนี่ก็ถือว่าก็เฮ็ดมาจากห้ำคือกันเลยพี่น้อง สูตรปรุงของเพิ่นเนาะเกลือกับห้ำครับ มักมม มักมปลาแดกปลาร้าครับเหยื่อปลาร้าหรือว่าเหยื่อปลาแดกครับพี่น้อง นี่ นี่ครับเราสิทำการ ใส่เหยื่อครับพี่น้อง มันมีสิบอยู่ดอกครับพี่น้องแต่บ่าววิทยา สิเอาลองสูตรนี้เลย สูตรบ่าววิทยาเองครับ นี่ครับ อ่าถือว่าเสร็จ นี่คือเหยื่อปลาร้าหรือปลาแดกครับผมน้อง อ่า เหยื่อห้ามกับสีใส่กันครับพี่น้องครับ นี่ถือว่าได้แล้วครับนี่ แล้วก็เราสีมาปลูกใส่ใหม่นะครับพี่น้อง ไปเข้าไปอันนี้เหยื่อห้ามนะครับนี่เหยื่อห้ามพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็สีประมาณเขียนไว้ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวด้วย อ่า นี่ครับ ปึ๊บประมาณนี้ครับ แล้วก็ถือว่าเสียบไว้ครับ เอา เดี๋ยวมันก็จมนะครับห้ำ เดี๋ยวมันลม นี่ครับ อันนี้สิเป็นเหยื่อปลาแดกหรือปลาร้าครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่า เรียบร้อยแล้วครับ ไปรอดูผลงานกันครับมื้ออื่นครับว่าเหยื่อห้ำกับเหยื่อปลาร้าครับตัวใดมันสิถือดีกว่ากันครับมันสิหอมกว่ากันเด้อพี่น้องไป ขอบคุณนะครับรอติดตามครับ คือหลังนี้ก็คือเป็นเหยื่อปลาแดกครับ ไปพี่น้อง เบิ่งครับ หลังนี้เหยื่อปลาแดกครับ โอ้ ก็ถือว่าเขาอยู่ครับ นี่ ก็สิมีปลาซิวกับ กุ้งอยู่ครับนี่ครับกุ้ง เดี๋ยวว่าวิทยาสิเขย่าลงมาเบิ่ง โอ้ นี่ นี่ ก็ถือว่าเขาอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งผลงานเหยื่อห้ำครับ โอ้ห้ำก็ยังเหลือหลายเลยพี่น้อง เขาอยู่เลยพี่น้องนี่ เนาะมันก็เขาอยู่ นี่ครับ นี่ ก็ถือว่าเขาอยู่ครับนี่ สูสีกันพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งหลังต่อๆไปครับ นี่ครับปลาแดกอีกหลังหนึ่ง โอ้ โอ้ นี่ปลาแดกครับพี่น้อง นี่ โอ้ มาอยู่ครับนี่ เออ ถือว่าก็ เหยื่อนี่ก็บ่เบิดเลยครับ นี่ยังยังบ่เบิดเลยพี่น้องนี่ นี่เหยื่อปลาแดก เอาก็ถือว่าเขาครับพี่น้องครับ ถือว่าเขาอยู่ ไอ้หลานสาวสุดสวยตื่นแต่เช้าเออ <laughs> ไป ถือว่าได้ก้อยอยู่ได้ครับนี่ นี่
มีแต่ปลาเลย ไม่มีกุ้งเลยสักนิดเดียว
เอา
เดี๋ยวไปอ้อนอ่ะ
เบิดยัง โอ้พอได้ก้อยครับ นี่พี่น้อง อ่ะ ก้อยกุ้งสดๆเลยเข้าสู่วิธีการทำครับพี่น้องครับ มา อู้ อ่ะเข้าครัวครับ หยิบเลยจ้านี่ อ่ะเดี๋ยวเข้มแล้ว
อีกทั้งเบิดเลย
อ่าหยิบมาเลย เพิ่มปลาร้า อ่า บรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
เหมือนเดิม
นี่อยู่สวนป้าติ๋วครับผมเหมือนเดิมครับพี่น้อง อ่าปรุงน้ำก่อนเด้อพี่น้อง เอ้ย ลายแตก <laughs> เอา เสร็จยังคะเอาพอก่อนค่ะเดี๋ยวมันสิจมเดี๋ยวมันสิจม เดี๋ยวพี่น้องเด้อ สดสด
เดี๋ยวหั่นหลายหลุม
นี่พี่น้อง บ่าววิทยาใส่มาหาหลังครับเนื้อปลาแดกสองหลังเนื้อห้ำสามหลังครับ อ่ะผลงานเล่าครับก็ถือว่าได้ถ้วยไงเนาะครับเนาะไอ้โน่เนาะวันนี้อยู่กับไอ้ชายครับอยู่กับหลานสาวครับพี่น้อง
แม่นยังไงอยู่
ได้ถ้วยไงนึงอยู่เด้อพี่น้องนี่ อ่ะ นี่ ตัวดองๆเลยเด้นี่ สดครับสด นี่
มันถึกพริก
ลำห้วยก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง
มันถึกพริกดิ
อ่าน
มันถึกพริก
อ่ะ แกมพักด้วยมื้อนี้
เอาผักใส่เลยบ่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว เอ้ยเรื่องเยอะพี่น้อง
เว้ย
อืม
ไม่
นี่ ตัวดองๆเลยพี่น้องเอ้ย ไป ลายแตกลายแตก
<coughs> นี่มึงดู
เออชิมครับ
พอดีพอดี อืม
อืมอืม เอาผักลงเลย
อืม
สดๆครับพี่น้องครับสดๆเลย
ขอสดว่าสดมันสิตายกัน
<laughs>
อืม
เอาอย่างสีเลย
อืม
เอาดองๆเลยเด้พี่น้องนี่ ดีดองๆเลย มาครับมา
กินต้นหอม
เอาเลยค่ะอืม
นะ
อืม อ่ะ นี่ สดๆเลย
นกนกนกข้าว
อืมอืมอืม อืม อืม ครับพี่น้องกินน้ำกันครับ
กินไหมคะ
ไม่
อืม
เจ๋วเลยครับเจ๋วเจ๋วแห้งนี่ นี่
อืม อืม
บีบดองๆเลย เจ๋วเลยพี่น้องเจ๋วนี่นี่นี่ อืม ไตเป็นไตเลยครับ ก้อยกุ้งสดๆครับ นี่ สดๆเลยครับ นี่ ดีดดองดอง
เออพี่น้องว่านปุ๋ยข้างทางอ่ะ
ความสดของกุ้งครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าววิทยาก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ลืมกดติดตามกด subscribe ให้บ่าววิทยาช่องวิทยาพาลองนำเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ